สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้เอาเมนูยอดกระถินผัดไข่มาฝากทุกคนกันค่ะ ถึงจะเป็นเมนูกับข้าวบ้านๆแต่รับรองอร่อยระดับภัตตาคารเลยล่ะค่ะ เข้าไปจดวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบก็จะมีไข่ไก่ ยอดกระถินตามชอบค่ะ ยอดอ่อนๆเลย แล้วก็พริกจินดาแดงนะคะ กระเทียมสับ น้ำตาลทราย ผงปรุงรส แล้วก็ซีอิ๊วขาว ขั้นตอนแรกนะคะนำกระถินอ่อนเนี่ยมาตัดส่วนก้านที่เป็นแข็งๆออก เน้นเอาส่วนก้านอ่อนๆ แล้วก็ยอดอ่อนนะคะ วันนี้แม่ลุงได้ยอดกระถินมายอดงามๆ แล้วก็อ่อนๆแบ่งไว้กินกับน้ำพริกหน่อยนึงที่เหลือแม่ลุงก็เอามาผัดใส่ไข่ ต่อไปนำพริกจินดาแดงมาหั่นเฉียง ใช้กี่เม็ดก็ได้นะ อันนี้สำหรับตกแต่งนะคะ แล้วก็ สำหรับคนที่ชอบกินเผ็ด แม่ลุงกะว่าจะใส่สักประมาณ 6-7 เม็ด ถ้าทำให้เด็กๆทานไม่ใส่พริกก็ได้นะคะ นำกระเทียมสับเอามาผัดกับน้ำมัน ผัดให้ออกไปทางเหลืองหน่อยนะคะ กลิ่นของกระเทียมจะได้หอมๆ ยอดกระถินนอกจากจะเอามาปลูกตามรั้วเพื่อให้รั้วสวยงามแล้ว ยังเป็นผักที่สามารถเก็บกินได้ ส่วนมากนิยมกินเป็นผักสด จะกินกับน้ำพริกส้มตำกับหอยนางรมนะคะ ก็เข้ากัน พอกระเทียมเหลืองหอมได้ที่ดีแล้วใส่ไข่ไก่ลงไป ไม่ต้องใช้ไข่ไก่4 ฟอง หรือว่าเอาตามชอบได้เลย ถ้าใครไม่ชอบไข่ไก่ก็ใช้เป็นไข่เป็ด ไข่เป็ดนอกจากจะสีสวยแล้วนะคะเนื้อไข่ยังเยอะกว่าไข่ไก่ คั่วไข่ให้สุกเลยค่ะ สุกได้ตามที่ต้องการแล้วใส่ยอดกระถิน ในขั้นตอนนี้คือใช้ไฟแรงแล้วก็ต้องรีบปรุงเครื่องปรุงนะคะ ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลทราย ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว ตามด้วยพริกจินดาแดงหั่นเฉียง เคล็ดลับผัดยอดกระถินให้อร่อยก็คือผัดด้วยไฟแรง ผัดให้เร็วนะคะ ยอดกระถินอ่อนเนี่ยผัดนานไม่ได้นะ เพราะว่าจะทำให้รสชาติของยอดกระถินเนี่ยขม คือผัดให้แค่พอสะดุ้งกับไฟเท่านั้นนะคะ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับเมนูยอดกระถินผัดไข่ ยอดกระถินอ่อนๆมันๆผัดใส่ไข่ก็จะมีความกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือว่าข้าวเหนียวก็อร่อยดีค่ะยังไงก็อย่าลืมเอาไปทำตามกันดูฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะสวัสดีค่ะ